ไงกระรอก ชัดเจน นี่กระรอกใต้ต้นมะขามนี่ นี่เดี๋ยวมันก็วิ่งหนีแน่น่ะวิ่งแล้วน่ะวิ่งแล้ว
อ๋อ
<laughs>
ตัวเล็กๆตอนนั้นตัวเบ้อเริ่ม
ตัวเล็กๆแล้วไปแล้ว <laughs> ตอนนี้ น่าจะเป็นกระรอกกินแล้วครับ กระรอก พวกนี้กระรอก มากิน ดู แมวเข้ามาตามแล้วนะครับ <laughs> จับจองพื้นที่กันแล้วแมว <laughs> โอ้โหวนไลเอาไว้ขึ้นตามแล้วนะครับ ว้าว
ตูมตูม
ว้าวอ่ะชัดเจนเอากิ่งเล็กเนาะ
ผมไปไม่ได้
<laughs> เรา ใช้ระบบไม่ต้อง แบบนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับมะขามนี่ อึ๊บ ไป นี่ครับ ให้ชัดเจนลองชิมนะ
นี่ได้กินแล้ว
เฮ้ย
หวานหวานมากเลย
ชอบมะขามหวาน
อร่อยแน่นอน
<laughs> แต่ชัดเจนน่าจะไม่ชอบมะขามแล้วเนี่ย <laughs> แต่ชัดเจนไม่กินอะไรนะครับผักก็ไม่กิน
เสียดายอะมันมีลูกไม่สุกเลย
ไป อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วชัดเจนแล้วพอละ <laughs> อ้าว <laughs> สมหวังว่าเฮ้ยทำอะไร มันทำอะไรกันมุดเข้าไปทำไมสมหวัง เห็นที่เล่นไม่ได้ฮะสมหวังเนี่ย โอ้ มาจันเจ้า ฮะจันเจ้า ไปปะพาน้องออกมาปะ ปะ คำรน โอ้ยดีมากเลยออกมาแล้ว เหลือแต่ตัวเล็ก ตัวเล็กไม่อยากออกมาเลย พี่ๆเหนื่อยก็ยังออกมากินนะครับ น้องๆไม่ออกมาเลย พี่สว่างน้องยังไม่ออกจากป่า ไปตามด่วน ครับ โอ้ จันเจ้าออกมาแล้วนะครับ มาจันเจ้า น่าจับเข้ากรงนะครับตัวนี้เนี่ย พวกแมวเด็ก ไอ้หาลูกมาเร็วๆนี่ครับดียังออกมาเองนะครับ นี่ โอ้โหวิ่งออกมาแล้วครับ อีกตัว มาหมดแล้วนะครับแมว ลูกแมว ไอ้นี่ ตัวนี้ มาออกมาอยู่นี่ ครับสรุปก็ออกมาเองแล้วนะครับแมว ตัวแรกนะครับ ตัวที่สอง สมหวัง ดีสมหวังพาน้องอยู่ข้างนอก วันนี้ครับตัวที่พาเพื่อนๆเข้าไปครับ ตัวนี้แหละบุญหลาย ฮารุ ฮารุ สงสัยชอบป่าแล้วฮารุ อีกสองตัวครับ
ในช่องก็ฮะ
ชัดเจน ตอนนี้เราลงโทษแมว เพราะว่าแมว เข้าป่า
เข้าไป ลงโทษยังไง
จับ เข้ากรงแล้วสองตัว
ใช่ลงโทษ
แต่เหลืออีกสองตัว
แล้วแมวใหญ่ใช่ไหม
ไม่เหลือแมวเล็กเหลือสองตัว
โอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ย
เอ้ยดีมากชัดเจน
เอ้ยเอ้ย
ไป
เย้
เอาขวัญฟ้า ค่อยๆจับเดี๋ยวอาหาร
โอ้
อึบ
โอ้
เอาอาหารเข้าไปด้วยชัดเจน
โอ้ อย่างยากในการจับกดฟ้าเนี่ย
เปิดกรงด้วยนะค่อยๆว่างค่อยๆว่าง
จะเข้าไปด้วยกับเขาเหรอ
ลืม
สองตัวเนี่ย
หืม
จะเข้ากับเขาเหรอ
อะไรคลิปให้หน่อยเนี่ยอยู่กันทุกตัวเลย
คลิปนี้ก็ลากันก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เพื่อนๆด้วยนะคะบ๊ายบาย
โอ้อยู่กันครบพร้อมทุกตัวเลย
ค่ะ โอ้โหกินอาหารอย่างอร่อยอร่อย